สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องเพลินจะ พาไปสวนสัตว์ค่ะ
ไม่ใช่สวนสัตว์ค่ะ ไปให้อาหารสัตว์ที่ไทรโยคกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีรถนะคะ ถ้าซื้อผักผลไม้เนี่ยมูลค่า หนึ่งพัน บาท หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย ก็จะมีรถกระบะนะ นำพาขับแบบไปแจกอาหารสัตว์นี่วันนี้เรา ใช้บริการเป็นรถรางค่ะ โอ้โห สบายมาก มีร่มให้ด้วย
วันนี้เราใช้เป็นบริการ รถรากน้องโซดากันนะคะ คือรถ
เขายังไม่เสร็จเลย
อ๋อเหรอ เรา เห็นหมูป่าไหม
เข้าสู่โซนให้อาหารสัตว์กันแล้วนะคะ น้องสัตว์เริ่มวิ่งตามรถกันมาแล้วจ้า
อันกูกลัว เออเพื่อนกูให้ถ่ายรูปเออโยนดิเพื่อน นี่ แต่เมียว เออให้ไปอะไรนี่หมูป่าตัวเล็กดูสิน่ารัก ให้น้องกลัว น้องไม่ต้องกลัวให้เลย นี่นะคะสัตว์เต็มไปหมดเลยโอ้โหกลัวกลัวกลัว
เราไปกันสามคนนะคะ คือผักเยอะมาก ให้กันไม่ทันเลย แล้วก็น้องสัตว์เยอะมากเลย
โดนแบบก็ได้มั้ง หมูป่าได้กินไหมอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
เขาบอกว่าหมูป่ากินแตงโมนะเว้ย
ต้องทุบลงพื้นทุบลงพื้น
ถ้าให้แตงโมนะคะ ต้องทุบลงพื้นให้แตกก่อนนะคะ แล้วน้องถึงจะมากินได้ นี่สนุกมาก ทุ่มกันมันมาก
นี่สัตว์เตะ ยังไงอะนะไม่แตก ถ้าเอารถยนต์มาเราต้อง
สัตว์ข้างในมีเยอะมากเลยนะคะ มีตัวอะไรบ้างเพื่อน
มีควาย มีวัว
หมูป่า ม้า แพะแกะ
นกยูง แล้วก็ไก่ค่ะ
ไหนอีกไกลไหม
อันนี้คือตัว secret นะคะ
เดี๋ยวจะได้ทยอยเดินอยู่
พี่ที่ แม่ค้าเขาแนะนำ ชื่อน้องโบนะ
วาย
กลับด้วยเปล่า ไปนู่นแล้ว
หมดแล้วค่ะ ถึงทางออกแล้วนะคะ ใครว่างมีโอกาสมาจังหวัดกาญจนบุรีก็อย่าลืมมาให้อาหารสัตว์ที่วัดป่าหลวงตามหาบัวกันนะคะ มีน้องๆสัตว์มากมายเลยรออาหารอยู่ค่ะ